สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel SquidMan.ExE ครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่กับมือถือ Redmi Note 10s นะครับ ซึ่งเป็นมือถือที่ออกใหม่มาไม่นานนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาท แต่ตัวนี้เนี่ยครับ เป็นมือถือที่สเปคอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับผมขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำราคาได้ค่อนข้างที่จะถูกประมาณหนึ่งครับ แล้วก็ประสิทธิภาพด้านอื่นๆเนี่ยเท่าที่ลองใช้งานมาเนี่ยสำหรับการทำงานทั่วไปเนี่ยใช้ได้ครับ การใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับ การดูคลิป YouTube การจับ GPS นะครับ วันนี้เราจะมาโฟกัสถึงเรื่องของการถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมนำไปทดลองมานะครับ ระหว่างการใช้งาน ซึ่งมือถือตัวนี้เนี่ยครับ จุดเด่นที่น่าสนใจเนี่ยเขาคือจอเป็นจอ AMOLED นะครับ จอค่อนข้างที่จะสู้แสงได้ค่อนข้างที่จะมากนะครับ ผมมีวิดีโอที่ลองไปถ่ายมา แล้วก็เห็นเลยว่าแดดเปรี้ยงๆเนี่ยก็ยังสามารถที่จะสู้แสงได้ รวมถึงมี GPS นะครับ ที่ค่อนข้างดีนะครับ ทั้งในร่มและกลางแดด ในส่วนของสเปคเนี่ย CPU เขาให้มาเป็น Helio G90T นะครับ ความเร็วเฉลี่ยทั้ง 8 CPU เนี่ยอยู่ที่ประมาณ2 GHz นะครับ แรม 6 GB นะครับ แล้วก็ Memory ภายในเนี่ย 128 GB ครับ ตัวกล้องนะครับไม่ได้มีความโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับผม ตัวกล้องหลักเนี่ยเป็นเลนส์ 64 ล้านพิกเซลครับ ส่วนเลนส์ wide เนี่ยเป็นเลนส์ขนาด 8 ล้านพิกเซลครับ แล้วก็เลนส์ macro เนี่ย 2 ล้านพิกเซลนั่นเอง รองรับการชาร์จเร็วนะครับ 27 วัตต์นะครับ ในนี้เขาให้หม้อแปลง 27 วัตต์มาด้วย ตัวเน็ตเนี่ยรองรับ Wi-Fi 5G นะครับ แต่ไม่รองรับ Wi-Fi 6 นะครับ อาจจะไม่ได้สุดซะทีเดียว ไปดูในแง่ของประสิทธิภาพการถ่ายรูปและวิดีโอดีกว่านะครับ เท่าที่ผมใช้มาเนี่ยก็คือลองไปถ่ายรูปนะครับ ถ่ายวิดีโอตามที่ต่างๆเนี่ยมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ทั้งแบบ Wide Ultra Wide นะครับ Macro นะครับ ลองถ่ายซูมดูประมาณนี้ครับ ลองทั้งกลางวันนะครับ แดดเปรี้ยงๆจัดๆ รวมไปถึงกลางคืนตอนเย็นนะครับ ถ่ายอาหารถ่ายอะไรประมาณนี้นะครับ รวมถึงช่วงกลางคืนที่แบบมืดๆเลยนะครับ ใช้ night mode ลองเซลฟี่ดู สิ่งที่ผมถ่ายมาเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ตัวกล้องเนี่ยเขาให้เลนส์มาครบเลยนะครับ ทั้งเลนส์หลักเลนส์วายเลนส์ macro จอแสดงผลเนี่ยเขาเป็นแบบ AMOLED Display นะครับ ก็คือมี Always On ด้วย ลองไปอยู่กลางแดดดู สู้แดดไหมเอ้ยผมว่ามันสู้แดดได้อยู่นะเนี่ย คือเราอยู่กับแดดเลยนะครับ นี่คือแดดจ้ามาก ก็ยังพอมองเห็นอยู่นะครับเนี่ย สู้แดดได้ เช็คสัญญาณ GPS ดูดีกว่า เนี่ยครับ อยู่กลางแดดก็ยังมองเห็นอันนี้คือกลางแดดจัดเลยนะครับ เงาผมนี่คือคม มากๆ เข้มมากๆเลย จับดาวเทียมแม่นยำนะครับ 1 เมตรนะครับ ความคลาดเคลื่อน แล้วก็ดาวเทียมเนี่ย ในวิวเนี่ยได้ 50 ดวงนะครับ ตอนนี้ใช้งานได้ถึง 32 ดวง เลยทำให้ความแม่นยำในการจับ GPS เนี่ยแม่นยำมากๆครับผมงี้สาย Delivery หรือเล่นโปเกมอนโกนี่คือสบายเลยนะ เพราะความแม่นยำของแผนที่เนี่ยมันจะเป๊ะมากๆนั่นเองครับ
แล้วที่เห็นอยู่นี้เป็นวิดีโอที่ผมถ่ายโดยใช้กล้องมือถือ Redmi Note 10s นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ยอดพิมาน River Walk นะครับ ตรงแถวสะพานพุทธ คือมาเดินแล้วก็หาอะไรกินแล้วก็ลองถ่ายรูปดูนะครับ ตัวมือถืออันนี้เนี่ยสเปคเขาอาจจะไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่นะครับ ราคาอยู่ประมาณ 6-7 พันประมาณนี้ เลนส์ Ultra Wide นะครับผม เป็นการถ่ายแบบ Full HD 30 fps นะครับ คราวนี้มาลองกล้องหน้าครับ กล้องหน้าเนี่ยเขาได้ Full HD 30 fps เหมือนกันครับ สังเกตว่ากันสั่นอิเล็กทรอนิกส์ก็กำลังทำงานอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนเดินเนี่ยครับมือมันจะไม่ได้อยู่นิ่งๆ คิดว่าวิ่งไม่ได้เลยแหละ ส่วนตัว Full HD 60 fps เนี่ย ผมว่าตัวกันสั่นเนี่ยไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับ คือเดินเนี่ยสังเกตว่ามันมีการ โยกอยู่ตลอดนั่นเอง ที่น่าแปลกคือมือถืออันนี้มีแบบ 4K ด้วยครับวิดีโอ 4K ซึ่งพูดตรงๆว่ากันสั่นน่าจะไม่ work เลยนะครับ อันนี้คือให้เดินสั้นๆ ให้ดูเป็นตัวอย่างละกัน ลองถ่ายวิดีโอเรือเคลื่อนไหวดู คือถ้ากล้องมันนิ่งเนี่ยมันก็พอได้อยู่นะครับ อันนี้คือซูม2เท่านะครับ เพื่อให้เห็นเรือชัดขึ้น อันนี้จะลองถ่ายวิดีโอย้อนแสงดูนะครับ แดดตอนนี้วันนี้แดดเปรี้ยงมากๆ คือเอาจริงๆเนี่ยถ้าแสงมันพอเนี่ยวิดีโอเขาก็พอจะช่วยให้นิ่งได้นะ ด้วยตัวกันสั่นซอฟต์แวร์ครับ แต่ก็ใช้ CPU ประมวลผล เอาเรื่องเลย คือกันสั่นเนี่ยเขาก็พยายามทำงานประมาณหนึ่งละ นี่คือเดินถ่ายนะครับ ค่อนข้างนิ่งเลยครับ ถ้าเครื่องไม่ร้อน ดังนั้นผมว่า 30 fps เนี่ยนิ่งสุดละนะครับ เดินแบบเมื่อกี้เลยนะครับ นี่คือเดินถ่ายเนี่ยนิ่งเลย คือกล้องน่าจะ limit ได้ประมาณนี้แหละภาพนะครับ คือ 1080p 30 fps เห็นว่าตอนเนี้ย เขาเรียกว่า CPU น่าจะเริ่มร้อนทำงานหนักๆครับพอถ่ายวิดีโอนานๆจะเห็นพอทำงานเนี่ยครับจะว่าตัว
อ่ะถ่ายวิดีโอแมวหน่อยแมว ซูมได้ไหม ซูมก็พอได้อยู่นะครับ คือถ้าถามว่ากล้องเนี้ยเอาไป vlog เนี่ยพอได้ไหมผมว่า คือได้ระดับหนึ่งนะครับสำหรับ 1080p 30 fps เนี่ย คือถ่ายพอได้นะกันสั่นเขาทำงานประมาณหนึ่งแต่ว่าถ้าเครื่องเริ่มร้อนเนี่ยครับตัวกันสั่นเนี่ยก็จะมีอาการหนืดนั่นเองครับ ตัวกล้องเนี่ยครับถ้าถ่ายปกติเนี่ยเขาจะได้ขนาด 13 ล้านพิกเซลนะครับลองถ่ายดู อันนี้เป็นรูปนะครับขนาด 13 ล้านพิกเซล ถามว่าเก็บรายละเอียดได้ประมาณไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ 13 ล้านพิกเซล ซูมเข้าไปก็จะแตกนะครับอ่านหนังสือตรงปลายทางได้หน่อยนะครับโรงเรียนแสงอรุณตรงนี้อ่านได้นะครับ โรงเรียนซางตาครูสอ่านได้นะครับสำหรับรูปปกติอันนี้คือถ่ายแบบ จากมุมตรงฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเลยนะครับ ลองถ่ายแบบ ultra wide ครับ ultra wide เนี่ยเขาถ่ายได้ถึง 8 ล้านพิกเซลครับ มี AI ด้วยครับ AI ก็จะเห็นว่าเป็นแบบ แม่น้ำนะครับ สีที่ได้เนี่ยอาจจะ ดูไม่ได้แบบ ว้าวเท่ากับตัว เลนส์หลักนะครับแต่รายละเอียดนี่คือ ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับเท่าที่ดูเรื่องของการเก็บรายละเอียด ไม่ได้คมกริบสักเท่าไหร่ อันนี้มี 64 ล้านด้วยลอง 64 ล้านสักหน่อยหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เนี่ยตรงนู้นนะครับตรงโรงเรียนซางตาครูสเนี่ย พออ่านได้นะครับ กับโรงเรียนแสงอรุณลองถ่ายดูเนาะ ว่าจะอ่านตัวหนังสือฝั่งตรงข้ามได้ชัดขึ้นไหมครับลองกดดู อันนี้คือรูปขนาด 64 ล้านพิกเซลนะครับ สังเกตนะว่าตัวหนังสือเขา เก็บรายละเอียดได้อยู่นะเห็นไหมครับอันนี้คือซูมเต็มที่แล้วนะครับ โรงเรียนซังตาครูสนะครับ คือดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าตอนที่ถ่ายแบบ 13 ล้านพิกเซล อ่ะเดี๋ยวขอลองพาโนรามาหน่อยหนึ่งครับ ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างประมวลผลไม่ได้เร็วนะครับ ประมวลผลได้ประมาณหนึ่ง เฮ้ยพาโนรามาใช้ได้อยู่นะ โอเคเลยอันนี้ ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ยังพอไหวนะครับ เพราะว่าใช้เลนส์หลักในการถ่ายแล้วก็มาประมวลผลในโหมดฟิลเตอร์เนี่ยครับเขาก็มีฟิลเตอร์ให้เลือกนะ หลายอย่างอยู่นะครับ ก็เป็นลูกเล่นนะครับ ที่ทำให้ถ่ายรูปแล้วสนุกขึ้น อ่ะ ประมาณนี้ เยอะมากๆเลยนะครับ Cyberpunk แนวดี อ่ะ สมมุติว่าผมจะลองถ่ายรูปแล้วเปลี่ยนสีท้องฟ้าได้ไหม ลองดูหน่อย ปึ๊บ ถ่ายนะครับ กดถ่ายละ ลองมาดูรูปกัน รูปที่เราถ่ายมาเนี่ยเขาจะมีโหมด แก้ท้องฟ้าไหมนะ มีนะครับ ตัวนี้ไปที่ Sky นะครับ สมมติท้องฟ้าที่เราถ่ายมาเป็นแบบนี้นะ เราต้องดาวน์โหลดนะครับ อ่ะ ดาวน์โหลดก็ได้ อ่ะ ลองดูนะครับ เปลี่ยนเป็น Clear Sky อันนี้แบบปกตินะครับ เทียบกัน เปลี่ยนเป็นท้องฟ้าแบบ แดดจัดนะครับ เอ้ย ได้อยู่ เปลี่ยนเมฆได้นะครับ แต่อาจจะดูไม่ค่อยเข้ากับตัว พื้นน้ำเท่าไหร่ รุ้งครับ มีรุ้งด้วย ก็ถือว่าดีนะ อย่างน้อยๆก็ยังมีโหมดแก้ท้องฟ้ามาให้นะครับ ในกรณีที่ ถ่ายมาแล้วท้องฟ้าไม่เป็นใจนะครับ ลองเปลี่ยนท้องฟ้าเป็นแบบกาแล็กซี่ดูนะครับ มืดตื้อเลย แต่แสงบรรยากาศมันก็สมควรอยู่นะ เพราะว่าเป็นกลางคืนนะครับ ได้นะ เปลี่ยนบรรยากาศไปเลย พระจันทร์เต็มดวงนะครับ นี่ครับ เลือกที่จะเบลนได้ มีวิดีโอด้วยครับ ท้องฟ้าแจ่มใส ดูเหมือนเป็น still motion นะครับ คือเป็นภาพนิ่งนะครับ แต่มี dynamic ของท้องฟ้าเคลื่อนไหวอยู่ เอาไปทำสไลด์สวยๆได้เลยนะ ฝนตกนะครับ เฮ้ย บรรยากาศสีอะไรเขาทำได้นะ พลุพลุ นี่ เป็นไง แนวดี แนวดี ซึ่งจริงๆ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ มันเป็นฟีเจอร์ที่อยู่ในมือถือ Xiaomi เกือบทุกตัวอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ผมเอามาเล่าละเอียดหน่อย เพราะว่า ในตัวนี้เมื่อในมือถือตัว Redmi Note 10s ตัวนี้ไม่ค่อยมีฟีเจอร์อะไรเท่าไหร่นะครับ สมมติจะเซฟปุ๊บเขาก็จะทำวิดีโอไว้ให้นะครับ แบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองถ่าย macro นะครับ ตอนนี้เนี่ยแสงน่าจะเพียงพออยู่ macro เขาถ่ายใกล้มากไม่ได้นะครับ ประมาณ ต้องถอยมาประมาณสัก 4 เซนประมาณนี้นะครับ ใช้วิธีการซูมเข้าไปเอานะครับ ซูม 2 เท่า เก็บรายละเอียดตรงเหรียญแล้วกันครับ ไหวไหม อันนี้เป็น macro 2 ล้านพิกเซลนะครับ มันจะดูแบบเป็นวุ้นๆหน่อยอ่ะ ถ้าเทียบกับแบบปกตินะลองถ่ายรูปแบบปกติดูนะครับ ไม่ macro แล้วผมใช้วิธีการซูมเข้าไปแทนครับ อาจจะซูมเข้าไปสัก 6 เท่านะครับ อย่างนี้ สีของภาพนะครับ แสงของภาพที่ได้เนี่ยมันดูสวยกว่าเยอะเลย แล้วลองกดถ่ายดูครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าพูดถึงความเป็นวุ้นน่ะ มันยังน้อยกว่าตัวแบบตัว macro นะ แล้วเนี่ยพวกหญ้าอะไรที่อยู่บนเหรียญนะครับ ก็เก็บรายละเอียดได้ ดีกว่านะครับ ผมชอบมากกว่าตัว macro ไฟล์ที่ได้เนี่ย ความละเอียดนะครับ ก็ยังเป็น 13 ล้านพิกเซลอยู่ด้วยนะครับ คือถ้าเป็น macro เนี่ยได้แค่ 2 ล้านพิกเซล แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยได้ 13 ล้านพิกเซลเลยครับ ดูเหมือนจะเอาไปทำอะไรต่อได้มากกว่า ส่วน 2 เท่าเนี่ยไม่น่าจะพอนะครับ เพราะว่าระยะของเลนส์เนี่ย ไม่น่าจะถึง ยกเว้นว่าถ่ายไกลๆประมาณนี้ครับ แล้วเอาไป crop เอา เนี่ยเราเอาไป crop ภาพเอาก็ได้เหมือนกันนะครับ ดูรายละเอียดของภาพดูแสง นี่ครับ มี ambient light นะครับ ที่เกิดจากการสะท้อน สวยเลยแหละ สวยกว่า macro นี่คือธรรมดานะผมเทียบกับ macro ดู อันนี้เป็น macro ครับ เห็นไหมครับ ภาพมันจะดูแบบ contrast จัดๆไปเลย
คราวนี้ลองมาดูส่วนของรูปภาพกันบ้างครับ รูปภาพเนี่ยผมลองไปถ่ายนะครับ ช่วงอย่างเงี้ยจะเป็นช่วงเวลาตอนประมาณบ่ายๆเย็นๆนะครับ ประมาณ3โมง4โมงนะครับผม แดดกำลังมีอยู่ ก็จะสังเกตเห็นว่าถ่ายในช่วงที่แสงมีเนี่ย มันได้ประมาณหนึ่งนะครับสำหรับพวกภาพถ่ายนะครับ อย่างที่เห็นเลยถ่ายใกล้ถ่าย close up เนี่ยได้หมดนะครับ สีสันในส่วนของท้องฟ้าเนี่ยเวลาถ่ายในช่วงกลางวันเนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีครับ พอซูมตั้งแต่ประมาณ 2 เท่าขึ้นไปเนี่ยภาพก็จะเริ่มแตกหน่อยๆครับ จะไปเห็นผลเอาจริงๆก็ตอนประมาณ 4 เท่านะครับ ส่วน 10 เท่าเนี่ย มีไว้เพื่อให้ซูมได้นะครับ แต่ไม่ถึงกับชัดมาก ในส่วนของภาพมาโครเนี่ยผมกลับมองว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ยังดูเป็นวุ้นอยู่สำหรับภาพขนาด 2 เมกะพิกเซล บางทีเนี่ยใช้ถ่ายซูมเข้าไปด้วยเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซลเนี่ยครับซูมสัก 4 เท่านะครับ ก็ได้ระยะพอๆกับตัวมาโครแล้ว แถมภาพยังชัดกว่าด้วย ถ่ายแมวอะไรอย่างนี้ก็ทำได้โอเคครับสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงก็ถ่ายได้ดีประมาณหนึ่ง การถ่าย close up นะครับสำหรับ object ต่างๆ อย่างที่ผมถ่ายเนี่ยเป็นหญ้านะครับ ก็จะเป็นหญ้าเทียมนะครับที่ผมลองไปถ่ายดู ถ้ามีแสงเพียงพอเนี่ยเขาเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สามารถแยกแยะระยะชัดตื้นชัดลึกเนี่ยทำได้โอเคเลย การถ่ายท้องฟ้าช่วงเย็นนะครับ ก็ถ่ายออกมาได้สวยนะครับ แล้วตอนเย็นผมก็เข้าไปกินอาหาร แล้วก็ลองถ่ายรูปอาหารดู ก็ทำได้โอเคนะครับ ประมาณหนึ่งภาพทั้งหมดเนี่ยเป็นภาพดิบเลยนะ ยังไม่ได้แต่งอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็จะสังเกตว่ารูปของกินถ่ายได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่อาจจะต้องมาแต่งสี แต่งโทนให้มันดูสว่างขึ้นนะครับ อาจจะดูมืดไปหน่อยนึง ในแง่ของการถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยเขาก็ทำได้โอเคประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมีภาพเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างการถ่ายแบบธรรมดา อันนี้เป็นภาพถ่ายเลนส์ธรรมดานะครับ แล้วก็ใช้ Night Mode ครับถ่าย จะเห็นว่ากลางคืนเนี่ยถ้าเราใช้ Night Mode ถ่ายเนี่ย ภาพก็จะออกมาสวยแล้วก็เห็นรายละเอียดต่างๆมากกว่านะครับ เทียบง่ายๆว่าถ้าถ่ายธรรมดาในตอนกลางคืนเนี่ย ส่วนที่มันสว่างเนี่ยมันก็จะมีแสง glow ด้านนอกจนจับรายละเอียดไม่ได้ครับ แต่พอใช้ Night Mode ถ่ายเนี่ยก็จะได้รายละเอียดมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งง่ายๆครับ ตามปกติที่ควรใช้ก็คือ ถ้าอยู่ในกลางคืนเนี่ยใช้ Night Mode ถ่ายนะครับ พวกไฟพวกอะไรอย่างสะพานที่ผมไปถ่ายสะพานพุทธเนี่ยก็สามารถถ่ายออกมาให้ได้แสงสวยๆได้ครับ การถ่ายเซลฟี่ในตอนกลางคืนเนี่ยครับอาจจะไม่มี Night Mode นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นผมแนะนำนะการถ่ายกลางคืนแล้วอยากให้ภาพออกมาชัดนะครับ ก็ใช้กล้องหลังครับในการถ่ายอาจจะใช้วิธีการฝึกเล็งนะครับ ให้ภาพเนี่ยอยู่ให้ตัวเราเนี่ยอยู่ตรงกลางภาพให้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไป crop เอาก็ได้ จะดีกว่าการใช้กล้องหน้าถ่ายแน่นอนครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการถ่ายภาพและวิดีโอด้วยกล้องมือถือ Redmi Note 10s นะครับ ซึ่งเป็น CPU Helio G90T นะครับ ถามว่ามันมีประสิทธิภาพเหมาะกับการถ่ายวิดีโอ vlog ซะทีเดียวไหม ก็อาจจะถ่ายได้นะครับ แต่ถ้าถามว่าเครื่องร้อนเนี่ยการทำงานของเขาเนี่ยถ้าทำงานจนเครื่องร้อนเนี่ยระบบกันสั่นต่างๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าถ่ายภาพเนี่ยพอใช้ได้นะครับ ถ่ายให้สวยๆเนี่ยก็ยังทำได้เช่นกัน ในแง่ของการเอาไปใช้งานข้างนอกในเชิง Delivery นะครับ ตัวนี้ผมว่าเขาทำออกมาเหมาะนะ เพราะว่าให้แบตมาถึง 5,000 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็มีหน้าจอเป็น AMOLED นะครับ สามารถสู้แสง แรงๆได้สบายเลยนะครับ คืออยู่กลางแดดเนี่ย มองเห็นภาพทุกอย่างบนหน้าจอหมดเลยนะครับ ไม่ drop ไปตามแสง คือหมายถึงว่าถ้าเจอแสงแรงๆเนี่ย ปกติบางเครื่องเนี่ย หน้าจอก็จะมืดไปเลย แต่อันนี้เนี่ยไม่มืดนะครับ สว่างสู้แสงแน่นอน แล้วก็ GPS จับค่อนข้างที่จะดีครับ ในแง่ของการเอาไปเล่นเกมข้างนอกนะครับ อย่างโปเกมอนโกอะไรเงี้ย สามารถทำได้ไม่มีปัญหาเลย ก็คิดว่าวิดีโอนี้เนี่ยครับคงจะเป็นตัวอย่างให้ประมาณหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่า กล้อง Redmi Note 10s เนี่ยถ่ายรูปและวิดีโอได้ดีหรือเปล่า ถ้าหากมีคำถามอะไรนะครับ ก็ถามไว้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ แล้วถ้ามีเวลาผมก็จะมาตอบครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อันนี้ดูครับ